ดวงตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจจริงๆนะคะ แล้วพอมันเติมเต็มอ่ะมันรู้สึกว่าเออเด็กลงข้างนอกมันก็บ่งบอกว่าเรามีความสุขเหมือนกันค่ะ เพราะว่าดวงตามันสดใสค่ะรสค่ะ ตัวเองเป็นคนที่แบบยิ้มบ่อย ยิ้มบ่อยมากหัวเราะตลอดเวลา แล้วก็แบบเนื่องจากเป็นคนมีแก้มเนาะมันก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า volume ตรงแก้มอ่ะมันปูดออกมา คือมันมีแก้ม แต่ว่าส่วนที่มันอยู่ใต้ตามันดูวาวๆลึกๆ ดูเป็นคนแบบอมความทุกข์ตลอดเวลา เห็นเป็นเงาเป็นแบบตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ตา มันเริ่มชัดค่ะ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับโบนะ ถ้าเกิดว่าจะไปแบบทำอะไรก็ตามกับตัวเองอะความเชื่อถือที่เราไว้ใจได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย แล้วก็พอเราลองหาข้อมูลต่างๆนานาได้คุยกับเพื่อน เราก็รู้สึกว่าเออที่เนี่ยหมอโบเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ในเมืองไทยที่โบรู้สึกว่าหมอเขาใส่ใจจริงๆนะแล้วเขารู้สึกว่าทุกเคสที่ทำกับคนไข้ฉันทำด้วยใจฉันทำเพราะฉันรู้สึกว่าเขามาเพื่อต้องการความช่วยเหลือแล้วหมออยู่ที่เนี่ยเพื่อรักษาและเพื่อช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น จริงๆอะโบเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญขอที่ไหนสักที่ที่เขาดูแลเราเหมือนเขาเป็นญาติเราจริงๆแล้วเขาทำแบบที่ใส่ใจว่าเฮ้ยลูกค้าทำเสร็จคนไข้ทำเสร็จออกมาเป็นยังไง สิ่งเนี้ยโบว่าที่เนี่ยมีไม่แพ้ใครพร้อมแล้วค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอโบค่ะ วันนี้อยู่ที่เดอโบคลินิกค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำนะคะ มาให้ชมกัน คุณโบอายุ สามสิบสอง ปี เคสนี้เนี่ยทำการยกกระชับใบหน้าด้วย Ulthera แล้วก็ meso fat ไปแล้ว วันนี้มาเติมเต็มบริเวณใต้ตา เคสนี้นะคะเราจะแก้ไขโครงสร้างของฐานกระบอกตาก่อนนะคะ โดยการใช้ฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่ ก็เหมือนทุกครั้งที่หมอจะเปิดกล่องให้คนไข้ดู ฟิลเลอร์ของแท้นะคะ ต้องอยู่ในซีลที่ผนึกแน่นนะคะ แล้วก็ปลอดเชื้อของแท้ต้องโชว์ได้
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจจริงๆนะคะ แล้วพอมันเติมเต็มอ่ะมันรู้สึกว่าเออเด็กลงเป็นคนละคนน่ะมันมีความสุขจริงๆอ่ะข้างนอกมันก็บ่งบอกว่าเรามีความสุขเหมือนกันค่ะ เพราะว่าดวงตามันสดใสค่ะรสค่ะนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าไม่พอมาหาคุณหมอค่ะ ถ้าไม่พอมาหาคุณหมอค่ะ